ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉา เปิดหนังสือไปที่หน้า39 40สันนิษฐานสมุเคยเกิด สังทยะท่อนแรกแต่ทุกข์ไม่เคยเกิดท่อนที่สองทุกข์ก็เคยเกิด ถ้าจำวิธีได้นะ สมุกับทุกข์ทุกข์กับสมุเนี่ยเคยเกิดเท่ากัน เคยเกิดเท่ากัน ก็คือเคยเกิดตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้ จนถึงปัจฉิมภวิกะ นะ ดังนั้นสมุเคยเกิดสันนิษฐานตอนนี้นะ ก็จึงมาสองคนเช่นเดียวกันกับทุกข์เคยเกิดหรือใน คู่ที่ผ่านมาในอนุปุนั่นเอง ได้คนที่หนึ่งคืออนาภิ กับคนที่สองคืออภิ นะ พูดย่อๆว่าอนาภิกับอภิ นะหรือจะพูดเต็มๆแล้วแต่เรานะ สมุเคยเกิดจึงมาสองคนอนาภิกับอภิ แล้วก็สัญลักษณ์นี่ยังเหมือนเดิมนะสัญลักษณ์แถวหน้าเนี่ย เป็นของสันนิษฐานแถวหลังเป็นของสังสยะ จากนั้นไปดูสังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ทุกข์ไม่เคย นะถ้าเราหาเหมือนกับที่เราเคยหามาตอนอายตนะ เราก็มาดูว่าอนะภิทุกข์ไม่เคยใช่หรือไม่ไม่ใช่ อภิละทุกข์ไม่เคยใช่หรือไม่ไม่ใช่เพราะสองคนนี้ทุกข์เคยหมดเลย ท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบทุกข์ไม่เคยไม่มี นะ การสองปุคละเนี่ยเราจำอีกสำนวนหนึ่งเหมือนตอน นะเหมือนตอนอะไร เหมือนตอนอายตนะก็จะพูดว่าการสองปุคละไม่เคยไม่มีมีแต่เคย นะแต่พอมาสัจจะเนี่ยสำหรับมรรค นะสำหรับมรรคไม่เคยเนี่ยมีนะ นะไม่เคยก็มีเคยก็มี ส่วนทุกข์กับสมุ อันนี้ใช่ไม่เคยไม่มีมีแต่เคยนะทุกข์กับสมุ เคยหมดนะเคยหมดดังนั้นสังสยะท่อนแรกที่ต้องการองค์ธรรมที่แต่ทุกข์ไม่เคยเกิดจึงไม่มีองค์ธรรม ถ้าท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบไม่มีองค์ธรรมเช่นนี้ก็ตกเป็นองค์ธรรมเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียว ทุกข์เคยเกิดจึงมีองค์ธรรม เหมือนกับสันนิษฐานทุกประการ สังสยะองค์ธรรมเหมือนกับสันนิษฐานทุกประการเมื่อใดนะเช่นคู่นี้กับคู่ที่ผ่านมาเป็นต้นเนี่ย เมื่อนั้นเราก็จะตวิสัชนาว่าอามันตาแปลว่าใช่ทันทีเลยและองค์ธรรมก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากสันนิษฐานว่าไงก็ว่างั้นไป ดังนั้นองค์ธรรมจึงได้อนัภิกับอภิรวมกันออกมาเป็นองค์ธรรม ดีไหมองค์ธรรมดีไหมปุสีอริยบุคคล8แค่นี้เองนะ นอกนั้นไม่ต้องไปเติมอะไรนะไม่ต้องไปเติมปุสีอริยบุคคล8จบเลย ถ้าจะเติมเติมว่าไง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย นะ แค่นี้ก็พอแต่ว่าในหนังสือเขียนไว้แค่นี้นะปุสีอริยบุคคล8จบ นะ คนที่สมุก็เคยทุกข์ก็เคยคือปุถุชนสี่อริยบุคคล8อย่างที่บอกไปในคู่ที่แล้วว่าใครๆก็เคย อะไรเอ่ย ใครๆก็เคยทั้งนั้น ตอบว่า สมุกับทุกข์ทุกข์กับสมุเห็นไหม ทุกขสัจจะสมุทัยสัจจะ สัจจะทั้งสองอย่างนี้หรือสัจจะหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง ไม่ว่าใครก็เคยทั้งนั้น ดังนั้นเวลา ทุกข์เกิดโดยเฉพาะทุกขเวทนาเนี่ยนี่แค่ทุกขเวทนาเกิดนี่ยัง เจ็บยังปวดกันมากนะความจริงอ่ะ ทุกขสัจจะนะมันยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกแล้วก็ตัวการของทุกขสัจจะก็คือสมุทัยสัจจะตัวการหนักกว่านั้นอีก นะเราต้องวัน นะวัน อย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดกับเราแต่อดีตที่ผ่านมาเคยเกิดทุกคน นะ อย่างอริยบุคคล8นะอดีตท่านก็เคยมานะ แต่ตอนนี้อย่างเช่นพระอรหันต์เนี่ยท่าน วาระสุดท้ายชาติสุดท้ายของท่านแล้วนะถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ย ปรินิพพานนี่จบเลยนะ จบเลยไม่เกิดที่ไหนอีก นะ ไม่เกิดอีกก็จบแล้วแหละไม่เกิดอีกก็ไม่เกิดที่ไหนอีกนั่นแหละไม่เกิดอีกก็ไม่เกิดเป็นอะไรอีกนั่นแหละนะจบกัน สรุปก็คือปฏิโลมปุจฉาก็เหมือนกับอนุโลมปุจฉาเนื่องจากว่า ทุกข์กับสมุเคยเกิดหมดทุกคนเหมือนกัน จึงวิสัชนาก็เหมือนกันองค์ธรรมก็เหมือนกันนะ เราก็จะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะปฏิโลมปุจฉา อนุโลมะใน คู่ทุกสมุ หน้า39 40เนื่องจากเป็นปฏิโลมะปุจฉาเวลาตั้งคำถามจะมีวาปณะกำกับ แล้วก็ชื่อสัจจะก็จะกลับลำดับอย่างนี้เอาสัจจะที่สองมาเป็นที่หนึ่งมาเป็นสันนิษฐาน เอาสัจจะที่หนึ่งไปเป็นที่สองคือไปเป็นสังสยะเช่นที่เห็นอยู่นี้นะพยายามสังเกตด้วย บางทีตั้งคำถามมาไม่มีวาปณะแต่จงใจจะถามปฏิโลมะปุจฉา เนื่องจากว่า สัจจะกับลำดับอยู่นั่นแปลว่าปฏิโลมะปุจฉาแต่ว่าขาดวาปณะไปก็แปลว่าคำถามไม่สมบูรณ์ ถ้าเป็นการสอบเนี่ยเราก็จะยก ประโยชน์นี้ให้แก่นักศึกษานะ ที่รู้สึกว่านักศึกษาจะชอบเป็นพิเศษ ถ้าปีไหนชั้นไหนนะตั้งคำถามผิดมาเนี่ยนักศึกษาจะได้เฮเรียกว่าได้เฮ แต่อย่าเข้าใจผิดคิดว่าครูบาอาจารย์นี่เทคะแนนให้นะ เราก็ตรวจกันแล้วตรวจกันอีกนะก็เป็นเรื่องปกติมีตกมีหล่นบ้างนะ เราไม่ได้จงใจจะให้คะแนนนักศึกษาฟรีๆโดยการ ตั้งคำถามถามผิดนะ ก็มีเป็นเรื่องปกติ อ่านพร้อมกันยัสสะวาปนาสมุทัยสัจจังอุปเชฏฐาตัสสะทุกขสัจจังอุปเชฏฐาติ หรือว่าสมุทัยสัจจะเคยเกิดแก่บุคคลใดทุกขสัจจะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันทยบทได้แก่ปุถุชนสี่อริยบุคคลแปดสาธุ